สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนูแกงเขียวหวานหมูนะคะ อันนี้ก็เริ่มต้นนะคะทุกคนก็มีหมูหนึ่งกิโลนะจ๊ะทุกคนจ๋า เนื้อหมูนะจ๊ะ เออเนื้อหมูนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ป้านุชจะใส่ ผงรสดี นี่นะคะทุกคนเออหนึ่งห่อนะจ๊ะทุกคนจ๋า คนขาดูนะคะ แกงเขียวหวานเนาะแกงเขียวหวาน ใส่หนึ่งห่อหมูหนึ่งกิโล แล้วก็ตามด้วยมะเขือลูกยาวนะคะ อ่าแล้วก็มะเขือกรอบนะทุกคน วันนี้ไม่มีมะเขือพวงเนาะทุกคนขาก็จะใส่พริกสามเม็ดนะคะ แล้วก็ใบโหระพา ก็จะมีพริกแกงนิดหน่อยนะคะทุกคนจ๋าลูกชายจะมาทานข้าวด้วยเนาะมีพริกแกงพริกแกงเผ็ดเนาะ ก็เสริมกับ อันนี้เขาอยากทานเผ็ดๆไงทุกคนเออป้านุชก็เลย เอาพริกแกงผสมไปด้วยเนาะแล้วก็ผง อันนี้ก็จะเป็นผงก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนจ๋าผงก๋วยเตี๋ยวเนาะ ผงซุปอะ ป้านุชจะไม่ใส่รสดีเนาะเพราะว่าเขาเค็ม แล้วก็น้ำปลาตัวนี้จะอร่อยมากทุกคนเออ อันนี้เอาขวดน้ำใส่มาเนาะจากบ้านทุกคนจ้า น้ำปลาน้ำปลาธรรมดาทุกคนอืมป้านุชไม่ชอบน้ำปลาสามรสอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้น้ำปลาธรรมดาแต่ก็อร่อยนะคะทุกคนจ้าน้ำปลาอร่อยไงป้านุชชอบรสนี้ไงทุกคน อ่าเดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชม อ่าเมนูแกงเขียวหวานนะคะทุกคนขาตามมาจ้าตามมาจ้า ทุกคนจ้า ป้านุชก็ได้เกียมแล้วนะคะทุกคนเออ หั่นมะเขือแล้วเนาะทุกคนเนี่ยหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้นะคะทุกคนจ๋ากลัวจะเขียวเนาะ มะเขือลูกยาวอะทุกคนเออ ที่นี่ไม่ค่อยจะมีเนาะอันนี้ก็เป็นมะเขือลูกเอ่อมะเขือกรอบไงทุกคนเออ ได้เกียมแล้วหมูหนึ่งกิโล นี่ แฟนบอกว่าพริกแกงต้องใส่สองห่อเออป้านุชก็ยังไม่เคยได้แกงคนเดียวเนาะทุกคน ไม่เคยแกงอ่ะด้วยฝีมือตัวเองไง อ่าเคยแต่แฟนทำให้ทานไงทุกคนเออวันนี้ก็เลยจะทำให้ลูกชายมาทานเนาะลูกชายแฟนนะ นี่พริกสามเม็ดทุกคนพริกก็ไม่เผ็ดมากเนาะ ก็ได้หั่นหมูแล้วนะคะทุกคนจ้ะ ไม่ต้องใส่เอ่อ พริกเอ่อพริกอันนี้ไม่ต้องใส่เอ่อพริกแกงเขียวหวานนี่ไม่ต้องใส่เอ่อมะพร้าวนะคะทุกคนไม่ต้องใส่มะพร้าวเนาะ ไม่ต้องใส่มะพร้าว เราก็เอาเข้าไป เราต้องต้มน้ำร้อนอุ่นๆนะทุกคนไม่ต้องร้อนมากเนาะแล้วเราก็เอามา เอาเอาพริกแกงพริกเขียวหวานเนี่ยใส่ลงไปเนาะสองห่อเลยทุกคนป้านุชใส่ไปเลยเนาะสองห่อ แต่ยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะแต่เผ็ดนะทุกคนจ๋า เผ็ดนะเผ็ดนะ นี่ หน้าตาก็มีอย่างนี้เลยทุกคนไม่ต้องใส่มะพร้าวนะคะทุกคนไม่ต้องใส่กะทิเนาะ แต่ยังไม่รู้จะใส่พริกแกงหรือเปล่านะทุกคนเออมันเผ็ดแล้วไงทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะทำเลยนะคะทุกคนจ๋าเพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวลูกชายจะมาแล้วเนาะทุกคนเออ มาถึงเขาก็จะทานเลยแหละทุกคนเออคงจะหิวแหละ <laughs> ตามมาชมต่อนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะทุกคนเออน้ำแกงเขียวหวานก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะได้ เอา มะเขือใส่เนาะทุกคนมะเขือเยอะเลย <laughs> มะเขือเยอะเลย <laughs> มะเขือสองลูกเนาะลูกใหญ่อะทุกคน <laughs> แล้วก็ลูกเล็กนะประมาณห้าลูกนะ อืมเดี๋ยวป้านุชก็จะเอามะเขือใส่นะทุกคนป้านุชก็
ตอนนี้แกงของ
กำลังเดือดนะคะทุกคนดูนะคะ นี่ ไม่ต้องใส่กะทินะคะทุกคนเขามีมาพร้อมแล้วเนาะในซองพริกนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะดูว่ามะเขือนิ่มแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาพริกกับ เอาพริกเนี่ยใส่กับใบโหระพาแล้วก็ปิดไฟนะทุกคนเออ ตอนนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วเนาะทุกคนจ๋า นี่นะคะ เดี๋ยวจะเละนะทุกคนเออ เดือดสักหน่อยเนาะนี่มะเขือเริ่มอ่อนละ อ่าตอนนี้ก็มันก็จะเสร็จแล้วไงทุกคนเออ เสร็จแล้วจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยนะทุกคนเออวันนี้ลูกชายก็จะมาทานข้าวด้วยนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะ จบคลิปสั้นๆเนาะทุกคนจ๋ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ
I dare you to fix me.